สวัสดีค่ะพี่น้อง FC เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่ ดูด้านหน้าแล้วนะคะ อันนี้มาด้านหลังนะ ก็ยังเป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะ ลุงเขา ปลูกหญ้า เพราะว่าลุงเขาเลี้ยงวัวด้วยนะคะ เนี่ย ดูนะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะคะ พื้นที่ปลูกหญ้าปลูกทุเรียน แล้วก็ยังมีพวกมะละกอด้วยนะคะ พี่น้อง FC เห็นไหมคะเนี่ยรั้วกินได้ อันนี้น่าจะเป็น ถั่วหรือเปล่าเนี่ยมีกล้วยด้วยนะคะ พี่น้อง FC เนี่ยใครมีพื้นที่นะคะ สักประมาณ3 ไร่ก็ทำได้นะ แต่ของลุงน่าจะเยอะอยู่นะ ลุงน่าจะตรงนี้น่าจะ10 ไร่นะ10 ไร่หรือเปล่า มากกว่านะคะ เพราะว่าเนี่ยวัวนะคะ ด้านหลังวัวสังเกตเห็นไหมคะ เนี่ย เขาทำให้เรียบร้อยมากเลยนะคะ มีรางให้กินหญ้าก็คือหญ้าจากตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ไปหาไกลนะคะ เนี่ยก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ให้วัวกิน แล้วเนี่ยก็มีน้ำนะคะ แล้วขี้วัวนี่ก็คือสามารถที่จะเอาไปใส่ทุเรียนเอาไปใส่สวนยางหรือว่าขายได้นะคะเอ้ยหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนะคะ เพราะว่าเขามีไข่ <laughs> ไหนลูกจับหน่อยเร็วจับหน่อยขอจับหน่อยสิครับ จับหน่อยครับโอ้ยดูดีดูดีน่ารักนะคะ จับหน่อยลูกจับหน่อยจับหน่อยนะ ขอจับตัวหน่อยชีเนี่ยเขาให้จับนะคะพี่น้อง FC เนี่ยค่ะ ยาวจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านู้นนะคะ เลยมาถึงนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นทุเรียนนะ ใหญ่นะคะ คือลุงเขาได้ขายไปแล้วค่ะ เมื่อ ตอนเดือน น่าจะประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะ มีคนจองนะคะ จองแล้วก็มารับถึงที่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะคะ อันนี้เป็นวัวเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปดูทางด้านหลังอีกนะคะ พี่น้อง FC เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ได้6 นาทีนะคะ เลี้ยงวัวเสร็จนะคะ ขี้เนี่ยสามารถที่จะขายได้นะคะ ขี้วัว เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยนะคะ ขายได้หรือไม่ก็เอาไป ใส่ พืชผลทางการเกษตรนะคะ ใส่ยางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูมาดู นี่เขาจะมีเครื่องนะคะ อันนี้คือเครื่อง ปั่นหญ้านะคะ ปั่นเนี่ยเอามาแล้วก็ปั่นให้มัน ละเอียดแล้วก็ให้วัวกินนะคะ เนี่ยมีไอ้นี่ด้วย นี่ได้ยินเสียงไหมคะพี่น้อง FC แบ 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 แพะนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ว่าไงลูก ว่าไงนะ แบะ อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอ๋อ แบะ ว่าไงขอคุยหน่อยชี เป็นแพะนะคะ เนี่ยหลายตัวนะ เนี่ยเขาจะกินหญ้านะคะเนี่ยหญ้าก็คือจะใส่ไว้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีตะข่ายนะเขาก็จะมุดกินตามตะข่ายนะคะ พี่น้อง FC หลายตัวอยู่นะคะ เนี่ย <laughs> ก็จะทำเป็นตีตะข่ายไว้นะคะ แต่ว่าปลูกหญ้าไปด้วยเนี่ยเขาสามารถที่จะกินหญ้าได้เลยนะคะ พี่น้อง FC เห็นไหมเนี่ยเขากินหญ้านะคะ หรือไม่ก็มากินเนี่ยมากินที่จัดไว้ให้เนี่ยค่ะ แต่เขาจะร้องแบ้ แบ้นะคะ เขามีลูกอยู่นะคะนู้นตรงนู้นน่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะคะพี่น้อง FC รู้สึกเขาจะคลอดไว้อยู่นะ เห็นลุงบอกนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะเป็น เรียกอะไรนะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเนี่ยหญ้าก็ใส่รางตีตะข่ายไว้นะคะ เพื่อให้วัวได้กิน คือเขาก็ กิน หญ้าดิบนะคะ แล้วเขาก็จะมากินฟางแห้งนะคะ หรือเฟืองเนาะบ้านเขาเอิญเฟือง เนี่ยวิ่ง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  มีพื้นที่ให้เขาวิ่งสนุกสนานนะคะพี่น้อง FC เนี่ยค่ะ อันนี้คือแพะนะคะ ทางโน้นที่เป็นป่าทึบก็จะเป็นต้นยางนะคะ พื้นที่ของลุงเขานี่เยอะมากนะคะ ลุงเขาทำทุกอย่างเลยนะ มีอ้อยมีมันสำปะหลังนะคะ อ้อย พื้นที่ของลุงน่าจะอยู่ประมาณร่วม500 ไร่หรือเปล่าประมาณนั้นเนี่ย500 ถึง 1,000 ไร่นะก็ไม่ได้ถามแกนะคะ แต่เยอะอยู่ประมาณนั้น อันนี้คือพื้นที่ที่แกอยู่เนี่ยคือถือว่าเป็นสวนนะคะ แต่ก็คือมีบ้านพัก บ้านแกจริงๆจะอยู่ที่ในหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือ แกมาซื้อแล้วก็คือปลูกแล้วก็ทำเป็นที่พักไว้ด้วย แล้วก็เก็บพวกรถนะคะ เดี๋ยวนะพี่น้อง แล้วก็ใส่รองเท้า ถอดรองเท้าเดินนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะคะพี่น้อง FC นะคะ ก็จะมีบ่อปลานะคะมีเครื่องสูบน้ำแกติดตั้งไว้หมดนะคะ ระบบดูดีมากเลยนะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ต้องถือว่า ต้องมีทุนหน่อยเนาะ <laughs> แต่ลุงเขาคือ มีครบทุกอย่างนะคะ มีรถแมคโคร <laughs> มีรถ10 ล้อ มีรถไถ มีครบหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ 6 นาทีนะคะ เอา 8 นาทีเนาะ เดี๋ยวไปดูลูกแพะนะคะ พี่น้อง FC เดี๋ยวไปดูลูกแพะนะ เขาจะให้ดูไหม หรือว่าจะดูได้ไหมอะ เพราะว่าตีตะข่ายไว้ เนี่ยค่ะ หญ้านะคะ ขึ้นสวยงามมาก ขนาดว่าลุงฉีดนะคะ แต่หญ้าที่สำหรับให้กินแล้วคือเขาก็ไม่ได้ฉีดนะ แบะ เสียงกอเหมือนเลยนะ แบะ ไหนลูกเธออยู่ไหน ไหนลูกอยู่ไหน ขอดูหน่อยสิ ไหนอะ นอนหรือเปล่า หรือว่าอะไรอะ ลูกเขาหรือเปล่านะ <laughs> นั่นน่ะ เยอะอยู่นะคะ แต่พื้นที่เขาแบบสบายมากเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้อง FC ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจแวะชมนะคะ อันนี้คือถ่ายให้ดูว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ทำใครมีพื้นที่นะคะ ปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์อยู่ในนี้นะคะ เป็นหมุนเวียนนะคะ พวกหญ้านะ ขี้วัวก็เอาไปใส่ยาง เอาไปใส่ทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พวกแพะพวกอะไรเนี่ยก็คือวัวซะส่วนใหญ่เขาก็พอแตกลูกแตกหลานออกมาก็คือจะขายนะคะ ขายก็จะไปทำเป็นเนื้อวัวเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือใครจะทำแบบนี้ได้ก็คือต้องมีทุนพอสมควรนะคะ พี่น้อง FC <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยืนดู <laughs> สงสัย เอ๊ะ ใครมาหา ใครมาถ่ายหนู <laughs> นั่นนะคะ เดินมา น่ารักนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกอ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ